เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ เกษตรกรจังหวัดยะลาเพาะกล้าทุเรียนหมอนทองสามขาสร้างรายได้อย่างงามหนึ่งเดียวในจังหวัด นายดอเลาะสตือบาเกษตรกรต้นแบบชาวอำเภอยะหาจังหวัดยะลากล่าวว่าได้หันมาเพาะพันธุ์ทุเรียนสามขาขายมานานแล้วเริ่มต้นจากการที่อยากลองปลูกทุเรียนนำสามตอนมาอยู่ร่วมกันเป็นต้นเดียวสามตอนสามขาอันดับแรกก็ได้เตรียมต้นกล้าทุเรียนซึ่งได้จากการเพาะเมล็ดไว้อนุบาลตั้งแต่แรกพอต้นพันธุ์ที่เพาะไว้ได้ที่ก็จะนำต้นกล้าสามตอนมาร่วมกันในทุ่งเดียวโดยนำเชือกมามัดใช้ดินผสมกับแกลบไซช่วงแรกยังไม่กรีดเปลือกตั้งไว้ให้เป็นต้นเดียวกันก่อนรอประมาณเดือนกว่าก็ใส่ปุ๋ยบำรุงใบจากนั้นก็เริ่มนำซ้ำตอนมาตัดมากรีดมาทาบติดร่วมกันและอนุบาลไว้รอจนกิ่งสามกิ่งแนบสนิทกันตอนแตกใบโตเต็มที่ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้โดยจะขายอยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทชาวบ้านให้ความสนใจมากมีทีเดียวในจังหวัดยะลาที่ทำต้นกล้าทุเรียนสามขาขายทำให้ขายดีมีรายได้จากการขายต้นพันธุ์ปีหนึ่ง สองถึงสามแสนบาทในส่วนตัวแล้วการปลูกทุเรียนสามขาจะปลูกง่ายทนต่อโรคโตเร็วได้ผลผลิตเร็วความแข็งแรงของต้นที่จะหาอาหารเมื่อลงดินเป็นลูกดีกว่าต้นเดียวขาเดียวนายดอลเลาะยังกล่าวอีกว่าทุเรียนสามขาเหมาะกับคนที่ยังทำไม่เป็นและพร้อมที่จะนำไปปลูกนอกจากนี้ยังแนะให้ผู้ที่มีอาชีพเกษตรกรปลูกทุเรียนต้องทำให้ทันกับเวลาตอนนี้ทุเรียนราคาแพงถ้าคิดช้าทำช้าก็ไม่ทันตนมองว่าปลูกทุเรียนสามขาจะให้ผลผลิตเร็วกว่าทุเรียนต้นเดียวสำหรับผู้สนใจก็สามารถไปเยี่ยมชมเลือกซื้อทุเรียนสามขาได้ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าทางการเกษตรหรือสพก.หมู่ที่แปดบ้านบาโรอำเภอยะหาจังหวัดยะลาโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน